ครับพี่น้องครับสวัสดียามมื้อแลงครับมื้อนี้จารย์หลอยยังอยู่กับทีมงานนะครับหนึ่งรุ่งทิวานะครับนี่นะครับขออนุญาตพาพี่น้องมาเบิ่ง ทางด้าน หลังเวทีและก็หน้าเวทีนะครับช่วง เพิ่นกำลังสิเตรียมซ้อมนะครับซ้อมใหญ่ นะครับซ้อมใหญ่ใส่เปิดวงวันที่29มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ล่ะพี่น้องนะครับผม นะครับใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ น่า ขึ้นโค้งขึ้นเวทีเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับสวยงามแล้วนะครับ แล้วมาแรงก็สิเป็นการซ้อมใหญ่ของเพิ่นนะครับ นี่นะครับ เวทีสวยครับพี่น้องครับนี่ นะ เมื่อคืนมันก็ซ้อมอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าอาจารย์ร้อยบ่ได้อยู่นำมื้อนี้เลยมาอีกจักรอบหนึงนะครับ มาซ้อมตลกให้เพิ่นนำนะครับมื้อนี้นะครับ น้องๆทีมงานหมอลำแดนเซอร์กำลัง ขนของขนหยังเข้ามานะครับมาเดี๋ยวจะร้อยผ้าเขามาเบื้องหลังเวที นะครับ
ใช่มานี่
<laughs> เชล พาพี่น้องรอเบิ่งก่อนเด้อหัวหน้าหนึ่งครับพี่น้องครับ พูนครับ หัวหน้าหนึ่งครับพ่อใหญ่อ้วนครับนั่งคุยกันอยู่ นะครับ
ดูผู้ชาย
เดี๋ยวป้าพี่น้องรอเบื้องหลังเวทีจะเข้าเดี๋ยวไปหาเด้อ
หัวเพราะอะไร
ครับครับ
หัวมี
<laughs> นั่งเบิ่งผลงานเสร็จแล้วเพิ่น นะครับเอาใกล้จะได้เปิดวงแล้วว่าสัน ตอนนี้แม่ค้าแม่ขายกระจองที่แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่คือ นะครับหลังเวทีของทีมงานนะครับหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ไปเดี๋ยวพามาเบิ่ง นะครับบรรยากาศสดๆหลังเวทีนะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับ เวทีเครื่องเสียงก็ เรียบร้อยไปแล้วครับพี่น้องครับสำหรับเวทีเครื่องเสียง
มาดูเอาหัวใส่เพลงอะไรก็เตรียมไว้เลย ขอฝุ่นขอดินด้วย
<laughs> สวัสดีค่ะครู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้กำลังเร่งเนาะครูเนาะกำลังเร่งเนาะช่วงนี้เนาะ
กำลังเร่ง
ครับผม กำลังเร่งนะครับช่วงนี้
พัดสีเขียวอย่าเพิ่งเอาไปนะยังเสียบไม่แล้ว มาดู วันนี้
ครับในแผนกขนครับพี่น้องครับขนสีชมพูสีเขียวสวยๆทั้งนั้นเลย
คน
ครับผมมันนี่สิเป็นซ่อมใหญ่นะครับ อันนี้คือทั้งหลัง นะครับส่วนมากก็สิเป็นเตี้ยน คล้ายๆกันเบิดแล้วครับพี่น้องครับหมอลำคณะใดก็สิคือกันเบิดครับสิมีเตี้ยนส่วนโตจังซี่นะครับ เอาไว้สำหรับ กัน
ยังไม่ลงตัวก็ลองใส่
กันหมอกกันฝนนะครับพี่น้องครับ
ใส่ดูใส่แบบไหน
กันหมอกกันฝนกันลม
จิ๊บเซิร์ฟมันใส่ได้หรือเปล่า
นะครับ
ขอใส่ได้ไหม
นี่ อันนี้คือเบื้องหลัง แท้ๆเลยนะครับ มื้อแลงสิซ้อมใหญ่ นะครับ สวัสดีค่ะ อ้าว เจอกันอีกแล้ว เตรียมสถานที่แล้วเหรอ นางเอกน้อยนะครับ เตรียมสถานที่ เพื่อสิ เตรียมการแต่งหน้าแต่งตา <laughs>
เอาไว้ฝั่งนู้นเดี๋ยวจะได้เดินเข้าง่าย
อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ส่วนตัวนะครับ เต็นท์ส่วนตัวไผมันนะครับพี่น้องนะครับ หลังเวที นะครับ
นี่แหละเสร็จ พวกเธอเตรียมเสร็จ
นี่
ขึ้นเลยจ้ะ
ครูกำลังคุมเข้มนะครับ ช่วงนี้นะครับ คุมเข้มน้องๆนะครับผม อันนี้สิเต้นใหญ่นะครับ นี่เต้นใหญ่ เต้นหมอลำ
M100 นะป้า M100
คล้ายๆกันเบิดแล้วพี่น้องนะครับ หลังเวทีหมอลำก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ
ป้า M100
อันนี้คือเต็นท์ตัวเองเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหนอ่ะ อ๋อ ห้อยอ้วนต้วนอยู่นี่เนาะ
อันนี้ของพี่ชาย
อ๋อ น่ารัก น่ารัก เต็นท์นี้อยู่กี่คนคะ
อยู่สามคนค่ะ
โอ้ เต็นท์น้อยๆอยู่สามคนเลยติ
ค่ะ พ่อ แม่ แล้วก็ลูก
อ๋อ พ่อแม่ลูกสามคนเลย มาเล่นของเฮียนน้อยเลย
ใช่
นางเอกน้อยนะครับ บ่ทันได้แต่งหน้าซื่อๆได้พี่น้อง คันแต่งหน้าเข้าไปในแก้วก็ดีนะครับ เมื่อคืนคือบ่เห็นนะหมู่ เมื่อคืนตอนถ่ายปก
เฮ้ย อ๋อ ถ่ายก่อนหมู่จ้ะ
อ๋อเหรอ เมื่อคืนพี่เดินมาตอนถ่ายปก พี่ก็มาถ่ายคลิปอยู่ ไม่เห็นนางเอกน้อยคนนี้เลย อันนี้เจอตั้งแต่วันแรกครับพี่น้องครับ วันแรกที่จารย์ร้อยเขามาหาหัวหน้าหนึ่งเพิ่นนะครับ เห็นตั้งแต่มื้อแรกเลยนะครับ น่ารัก น่ารัก นางเอกน้อยชื่ออะไรนะลูก
น้องมาย ชนันทิดา หนึ่ง รุ่งทิวา อำนวยศิลป์ค่ะ สังกัดปีแรก
ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC ติดตามนะพี่น้องเด้อนะครับ น่ารักด้วยนะครับ ผู้ใดอยากให้พวงมาลัยให้ได้เนาะ
ค่ะ
มื้อเปิดวง
ออนไลน์ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ได้มาไม่เป็นไร
อ่ะ เดี๋ยวมื้อเปิดวงสิมาเล่นนำอีกเทื่อนึงนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวให้น้องเพิ่นจัดของจัดหยังก่อนนะครับ พี่น้องครับ พาเลาะเบิ่งหลังเวที โอ้ ทางไหนคือชุดงามแต่สีแดงอ่องตองเลย อันนี้ก็สินางเอกน้อยอีกผู้หนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นางเอกอะไรเอ่ย
น้องอิวกันค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องอิวค่ะ
น้องอิ๋ว
เนี่ย โอ้ย อยากอายหน้าหนาว
โอ้ย หน้าสด หน้าสด หน้าสดก็สวยตัวลูก สวย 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 จ้า กำลังจัดของเนาะ มื้อแลงเนาะ ซ้อมใหญ่เนาะ ภาวนาตั้งแต่ว่าฝนนี่อย่ามาก็แล้วกัน คือสิบ่มีฝนดอกมื้อนี้ มีฟ้ามีครึมๆซื่อๆนะครับพี่น้อง ไป บาดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตบ่รบกวนน้องๆครับ สิออกไปหาหัวหน้าหนึ่ง เพิ่นนั่งอยู่ทางหน้านะครับ ควักกันไวๆอยู่ว่าหั่นนะครับ พาเลาะเบิ่งกับทีมงาน <coughs> หมอลำ ทีมงานแดนเซอร์นะครับ เพิ่นกำลังเตรียมชุดเตรียมหยังกันอยู่นะครับ เพื่อที่ให้มันทันมื้อแลงนะครับ มื้อแลงก็สิเป็นการซ้อมใหญ่ มื้ออื่น อีกมื้อหนึ่ง มื้อฮือก็สิได้เปิดวงแล้วนะครับ สำหรับทีมงานเพิ่นนะครับ จารย์หลอยมาเล่นนำซุนี้นะครับ ช่วงนี้จารย์หลอยว่างนะครับ <coughs> ช่วงนี้ก็เลยได้มาเล่นนำเพิ่นนะครับ พอดีว่าเอาเรื่องตลกมาฝากเพิ่นเรื่องหนึ่งนะครับ เพิ่นก็เลยว่าสิซ้อมมื้อแลง ที่แรกจารย์หลอยว่าสิเข้าเมือขอนแก่นแล้วล่ะพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็เพิ่นว่าให้ซ้อมตลกซะก่อนนะครับ ซ้อมให้แหน่เพิ่นว่า ก็เลยว่าอยู่ถ่าจักคราวนะครับพี่น้องเนาะ อยู่กับอีพ่ออ้วนเพีย มาทางพี้หัวหน้าหนึ่งกับพ่ออ้วนกำลังโสเหล่กันอยู่ว่าสิเอาจังได๋ ว่าซั่นว่า เอาจังได๋ก็ได้ว่าแต่อย่าฝนตก พี่น้องเอ๋ย <laughs> นี่ครับ บรรยากาศหน้าเวทีสดๆ ณ ตอนนี้นะครับ เวทีสวยนะพี่น้องเด้อ สวยอยู่นะครับ เวทีก็ถือว่าใหญ่อลังการดีนะครับผม เป็นจังได๋เนาะ สองเฒ่านี่เนาะ พาพี่น้องไปรอเบื้องหลังเวทีพระเอกนางเอกนะครับ สวัสดีครับหัวหน้า สวัสดีครับ สวัสดีพ่อครับผม
ครับผม
โอ้ย สองเฒ่าวะนี่แม่ แต่ว่าเว้าคือจังอายุคนอายุหลายเนาะ
จักแล้วเนี่ย มันคือจังผู้เฒ่าคุยกัน
อันเฒ่าผู้หนึ่ง วัยรุ่นผู้หนึ่ง
เออ เอาซั่น เอาเฒ่า พ่อกับลูกซั่นน่ะ
เออ
พ่อกับลูก เอา คือซั่นน่ะ <laughs> ไปจังได๋ นั่งเบิ่ง
นั่งโสกัน นั่งเบิ่ง นั่งคิดยากซื่อๆ นี่ล่ะ คิดให้มันยากไป
โอ้ย คิดให้มันง่ายได้แหม อย่าให้มันยาก อย่าให้มันขัดมันคา
คิดยากสิมาหาผู้มาเล่นตลกให้นี่ล่ะ
แน่จังซั่นแล้ว <coughs> โอ้ย เว้ามากันนิบแนมโลดเนาะ ข่อยเมือก่อนเด้อซั่นเด้อ <laughs> มีแต่เด็กน้อย
เก่าๆ เนาะ ขมังเวทนี่นะ
เพิ่นกำลังโสกันอยู่พี่น้องเอ้ย
คนผู้หน้าตาดีๆ แก้มหยดๆ น่ะนะ
โอ้
เคยเห็นบ่คนจังซั่น
โอ้ เข้าไปพุ่นละตัวพุ่น <laughs> มื้อแลง
ครับ
มื้อแลงก็สิซ้อมใหญ่เนาะ
มื้อแลงซ้อมใหญ่ครับ
ครับผม ซ้อมใหญ่แล้วก็อัดเพลง อัดหยังให้มันเต็มที่เลยมื้อแลง
ครับ
เพราะว่าเร่งแล้วเนาะ ช่วงนี้เร่งแล้ว
ก็อุปกรณ์บางอย่างก็ยังต้องรออยู่ เฮ็ด สิบ่ทันได้มื้ออื่น
ครับ
มีมื้ออื่นอีกมื้อหนึ่ง
ครับ ครับ ยังสิเสริมทัพอีกอยู่
เสริมจุดบอด
ครับผม
ซุมไฟก็รออยู่ สั่งของบ่ทันได้มาก็มี
ครับ ครับ
ซุมไฟแสงสี ครับ
สุดยอด สุดยอด เฮาปีนี้ต้องเอาอลังการงานสร้าง
ครับ
ยิ่งใหญ่แน่นอน
แม่นครับ
เจ้าภาพเจ้างานเจ้าการบ่ผิดหวังแน่นอน
บ่ผิดและพลาดหวัง
นะครับ
ครับ
การันตีโดยหัวหน้าวงนะครับปีนี้ยิ่งใหญ่ครับพี่น้องครับ
ครับ
จ้างไปบ่ผิดหวัง
บ่ผิดครับ บ่ผิด
สอดแจ้งทุกงานครับพี่น้อง
ครับ คันเจ้าภาพให้เล่นแจ้งก็แจ้ง
สอดแจ้งทุกงาน
ครับ ให้เล่นฮอดโมงเช้า เฮาก็สิเล่นฮอดโมงเช้า
ครับ
ให้เล่นฮอด 2 โมงเช้า เฮาก็สิเล่นฮอด 2 โมงเช้า ครับ ให้เล่นฮอด 3 โมง
เออ
เฮาเก็บของหนีแต่ 6 โมงเช้าพุ้นครับ
เนี่ย มันต้องจังซั่นอยู่แล้ว พี่น้องสงสัย
ครับ
เป็นหยังจารย์หลอยคือมาดูแท้ว่าซั่น เห็นหลายคลิปแล้วเด้ มาเกี่ยวกับหนึ่งรุ่งทิวา แล้วสิมานี่บ่น้อ ผู้ลางคนเพิ่นถามเด้
ครับ บอกเพิ่นโลด
บอกเพิ่นโลดว่าเอาตลกมาให้ซื่อ
<laughs> ครับ
แต่ว่าวันที่ 29 อาจสิได้มาเฉพาะกิจ
ครับ
ให้หัวหน้าหนึ่งเพิ่นเป็นในๆ มาแล้วพี่น้องนะครับ
ครับ
จั่งใดผู้ใดติดตามนะครับ เดี๋ยวบ่แน่ครับ จารย์หลอยอาจสิมาเฉพาะกิจ
ครับ
อาจสิมารับเชิญเล็กๆ น้อยๆ เนาะหัวหน้าเนาะ
แม่น ต้องขึ้นเวทีจ้ะ
จักเพลงสองเพลง
ครับ จักเพลง
เพลงเดียวก็พอดอก ผมบ่เอาหลายเพลงดอก
ก็ว่าไป
คันสิขึ้นอีหลีก็สิขึ้นเพลงเดียวล่ะพี่น้องนะครับ ผู้ใดแฟนคลับ FC นะครับ มื้อวันที่ 29 กันยาสิฮอดนี่นะครับ อยากมาเบิ่งนำกัน เชิญพี่น้องครับ เรียนเชิญมาเลยนะครับผมนะ พิกัดอยู่
อำเภอศรีบุญเรือง
อำเภอศรีบุญเรืองนี่แหละพี่น้อง
ครับ นะครับ ถนนเส้น ครับ ศรีบุญเรืองนากลางออกมาประมาณ
ครับ
700-800 เมตร
ครับผม
ครับ
มาเลยครับพี่น้อง มาเลยครับ มาให้กำลังแรงใจหัวหน้าหนึ่ง แล้วก็มาหาอาจารย์หลอยนำ
ครับ
นะครับ สำหรับแฟนคลับ FC ที่เบิ่งทางยูทูบนะครับ มีหลายคนนะครับ หัวหน้าว่า เดี๋ยวอาจารย์หลอยขอสิไปจับมือเจ้าหน้าเวที
ครับ
คันเจ้าขึ้นว่าซั่นว่าเพิ่นว่ามื้อนั้นน่ะ มีหลายคนอยู่นะ
ครับ
อาจทักทายเข้ามานะครับ
ต้องมาครับ ต้องมา
ต้องมาพี่น้อง ต้องมานะครับ
ให้กำลังใจครับ
เดิ่นนี่ขอให้เต็ม
เดิ่นนี่ขอให้เต็ม
ขอให้เต็มเดิ่นนี่
ขอให้เต็มเดิ่น
นะครับ เดิ่นบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องครับ เดิ่นน้อยๆ นี่ล่ะ
บ่ใหญ่ปานใดก็กว้างเติบ
กว้างเติบละ บรรจุได้ประมาณ 2-3 พันนี่ล่ะพี่น้อง
3,000 ครับ
ครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาให้กำลังแรงใจสำหรับทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่มา ผู้ใดบ่มาก็
แสดงว่าบ่มา
บ่มา
ครับ
เบิ่งออนไลน์ได้อยู่ เบิ่งอิหยังก็บ่แม่นออนไลน์ เบิ่งไลฟ์สด
เบิ่งไลฟ์สด
เออ เบิ่งไลฟ์สดได้อยู่
ก็อยากให้มาครับ เบิ่งบรรยากาศ
ครับ แต่ว่าในใจลึกๆ ก็อยากให้มาล่ะพี่น้องนะครับ ผู้ใดมาได้ก็มา ถือว่าบ่ไกลเนาะ ส่ำนี้
แม่น
นะครับ วันที่ 29 ก็สิมีแต่วงเฮาวงเดียวเนาะ เปิดวงเนาะ
แม่นครับ 29 รุ่งทิวาวงเดียว
วงอื่นบ่มีแล้ว ครับ เพราะว่าเช็คแล้ว
ครับ
ครับผมพี่น้องครับ เอามาพี่น้องมา เดี๋ยวจารย์หลอยสิมารับเชิญให้หัวหน้าหนึ่ง
ครับ
นะครับ เอาสิร้องเพลงที่พี่น้องขอมานั่นแหละครับ อ้ายมันคนซั่วน่ะ แล้วจัดให้พี่น้องแต่งตัวแบบสุดๆ ไปเลย
ครับ
เนาะหัวหน้าเนาะ
ครับผม
แต่ว่าส่วนอันมาอยู่นำบ่นี่ โอ้ย บ่ทันได้กล้ารับปากเด้อหัวหน้าเด้อ
ครับ
ครับ พี่น้องแฟนคลับ FC คือสิเข้าใจอยู่ดอก
ครับ
ผู้ละคนก็ย่องให้มาเด้ ยั่วให้มาก็มีนะ
เพิ่นก็อยากให้มาหาเนาะ เพิ่นก็อยากให้มาอยู่เนาะ
เอาจังว่ากัน มันเป็นเรื่องอนาคตนะครับ
ครับ
บ่แน่อาจสิมาอยู่สองมื้อ บัดสิทางอันด่านลาวเปิดก็สิบ่เปิดอาดลาด โอ้ย อยู่บ่จบเทอม พี่น้องก็สิฮ้ายคออีกนี่ล่ะ
บ่เปิดง่ายดอก บ่เปิดง่ายดอก
โป้งทั้งคนกันล้อมล้อล้อมรออยู่ บ่ทันได้ซ้อมคือกันครับหัวหน้า
ครับ
ไปไดพ่อเฮาบัดเนี่ย ตลกเฮาไปจังไดมื้อแลง
ฮะ
ครบบ่ครับ สิได้ซ้อมบ่
ครบคือเก่า แต่ว่าสิครบ สิซ้อมเรื่องที่สองนี่
ครับ
ยังค้นหานักแสดงอยู่
ครับผม คันครบก็ซ้อมเนาะ ผมสิซ้อมให้ ผมก็สิเมือ เข้าเมือขอนแก่นนะครับ มื้อนี้
ค้นหาเด็กน้อยสมัครอยู่
จ้า เล่นเป็นเอาทางเอาแนวไว้ก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เอาแนวทางไว้ก่อนนะครับ สำหรับตลกเรื่องใหม่ เพราะว่าเรื่องหนึ่งเขามีอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ สแตนบายไว้อยู่แล้วเนาะ
ครับ
ครับผม มื้อเปิดวงสิเล่นเรื่องของอีพ่อนะครับ แต่ว่าเรื่องของจารย์หลอยที่เอามาให้อาจสิเป็นสต็อกไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เก็บไว้สต็อกไว้
ซ้อมไปเรื่อยๆ
ครับ ซ้อมไปจนชินพุ้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ มันดีก็ย่างไปเลย
ครับผม นี่ครับ การันตีโดยอีพ่ออ้วนหลงเหลงนะครับผม
ขอบคุณหลายๆ ครับ
แกนนำใหญ่ของตลกรุ่งทิวานะครับ ต้องยกให้อีพ่ออ้วนนะครับผม เพราะว่าเหลืออยู่ผู้เดียวนี่ละ ปรมาจารย์ <laughs> ปรมาจารย์เหลืออยู่ผู้เดียวนี่ละ
แกนนำใหญ่ครับ
แกนนำใหญ่
น้ำหนักหลายกว่าหมู่
เฮฟวีเวท
ครับ อายุหลายกว่าหมู่ก็เลยเป็นรุ่นใหญ่
ครับผม โอเค โอเค พี่น้องก็จังใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ มาให้กำลังแรงใจกันวันที่ 29 ครับ เน้นอีกทีหนึ่งครับ 29 มาแต่หัวค่ำเลย
ครับ
นะครับ มา
29 กันยายน
ครับ ทักหาจารย์หลอยก็ได้ จารย์หลอยสิเข้ามาแต่เว็นคือกัน
ครับ
นะครับ มากินข้าวอยู่พี้นะครับ มากินข้าวกินน้ำนำกันเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ
เฮาอาจสิจัดโต๊ะจัดหยังกินข้าวกินน้ำกับแฟนคลับ ครับ FC ผู้ใดทักทายเข้ามาหาหัวหน้าหนึ่งก็ได้ครับ ทางเฟซบุ๊กเพิ่น
ครับ หนึ่ง นะครับ รุ่งทิวา นาสำแดง
ครับผม หรือจะทักทายเข้ามาทางเฟซจารย์หลอยก็ได้นะครับ มาฮอดแล้ว เฮาก็สิต้อนรับกันอยู่ทางหน้านี่แหละพี่น้องนะครับ
ครับ
ประมาณ 5-6 โมงแลงเนาะ พ้อกันเนาะ
แม่นครับ แม่น
29 ครับ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาพ้อกันนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับหัวหน้าครับ มื้อนี้ครับ ขอบคุณที่พ่ออ้วนนำครับผม
สวัสดี
ครับ ครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากมายครับ มื้อนี้จารย์หลอยได้เข้ามาเล่นอีกมื้อหนึ่งนะครับ 29 พ้อกันครับพี่น้องนะครับ บนเวทีหนึ่งรุ่งทิวา ปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้อง ฝากเลยนะครับเด้อ มากันหลายๆ พี่น้องครับ ขอบคุณครับ